สวัสดีครับโอเคครับวันนี้นะครับเราจะมาทำในเรื่องของการ ส่งภาพนะครับใน เว็บ Shutterstock นะครับ ทีนี้เวลาเราจะทำภาพส่งในเว็บ Shutterstock นะครับนะสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่องของเว็บ Shutterstock นะครับ เขาจะรับภาพแบบไหนนะครับนะ ในเว็บ Shutterstock นะครับเว็บ Shutterstock เนี่ยนะครับนะจะรับภาพแบบที่มีทั้ง JPEG นะครับนะแล้วก็ภาพที่เป็น เวกเตอร์นะครับนะเวกเตอร์คือภาพที่สร้างจากตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับนะ นะ ในรูปแบบของการส่งนะครับนะขั้นที่หนึ่งก็คือเราต้อง พอเรา เข้าไปในเว็บ Shutterstock นะครับนะเราพิมพ์ว่า Shutterstock นะครับ shutterstock ดอท คอม นะครับนะก็จะเข้าหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือหน้าผู้ซื้อนะครับหมายถึงว่า เราต้องการภาพอะไรนะครับนะเราก็สามารถที่จะ search นะครับแล้วก็ค้นหาภาพได้นะครับนะ ว่าภาพที่เราต้องการเป็นภาพอะไรนะครับอันนี้คือหน้าผู้ซื้อนะครับนะ ก็จะมีหมวดให้เลือกด้วยนะครับหรือเราจะ search นะครับในนี้นะครับนะ ก็คือหมวดของผู้ซื้อภาพนั่นเองนะครับนะ สมมติผมจะซื้อภาพนะครับ ภาพ สุนัขนะครับนะอันนี้ก็คือภาพที่ เราจะต้องซื้อนะครับอ่าอันนี้คือหมวดของผู้ซื้อนะครับ ทีนี้ถ้าในหมวดของผู้ขายนะครับนะเราจะมาอยู่ในส่วนของผู้ขายนะครับผู้ขายก็คือเราจะทำการ กดลงไปนะครับเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ sell your content นะครับก็คือส่วนของผู้ขายนะครับผู้ขายภาพนะครับ ผู้ขายภาพนะครับนะเรา ก็จะทำการล็อกอินเข้ามานะครับล็อกอินเข้ามาเพื่อที่จะ ส่งภาพขายนะครับนะอันนี้กรณี การจะส่งภาพนะครับนะเราก็จะอยู่หน้านี้นะครับอ่า ก็คือ contributor นะครับ contributor นะนะครับ วิธีการทำก็คือ create นะครับสร้างภาพที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ทำการ submit นะครับแล้วก็รับ ค่า commission นะครับเป็นลักษณะว่า เว็บขายไปนะครับเราก็จะได้ค่า commission นะครับนะ เดี๋ยวผมล็อกอินเข้าไปนะครับนะ ผมล็อกอินเข้าไปในส่วนของตัวที่เป็นส่วนของผู้ขายนะนะผู้ขายนะครับ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของผู้ขายนะครับนะอ่าก็คือ เราก็จะทำการ อัปโหลดนะครับภาพเข้าไปนะครับถ้าเราขายได้มันก็จะขึ้นเป็น ในแผนที่เนาะในแมปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราทำการอัปโหลดนะครับก็คืออัปโหลดเข้าไปที่นี่นะครับนะก็คือ เราก็จะเลือกอัปโหลดภาพนะครับทีนี้ภาพที่จะขายได้นะครับก็คือภาพที่เป็น JPEG นะครับแล้วก็ภาพที่เป็น สร้างจากวิดีโอก็ได้นะครับหรือสร้างจากตัว Image นะครับนะ Image เนาะนะครับโอเคนะครับทีนี้เราจะมาทำการสร้างภาพนะครับนะโดยใช้โปรแกรมฟรีนะครับชื่อว่า Photopea นะครับ Photopea นะครับนะเป็นโปรแกรมที่ให้ฟรีนะครับนะ เหมาะในการ จัดการภาพนะครับนะจัดการภาพที่เป็นภาพถ่ายนะครับนะ ภาพถ่ายที่สามารถจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นภาพ จากการถ่ายนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างได้นะครับนะสร้างจาก โปรแกรม นะครับโดยการดึงเอาภาพนั้นมาใช้นะครับนะ ที่เราจะเริ่มในการทำภาพนะครับขายเนาะแล้วก็คือไปที่ New Project นะครับ ขนาดของภาพนะครับนะถ้าเราจะทำภาพขายนะครับก็คือภาพจะมีขนาดนะครับนะ อย่างน้อยเนาะต้องประมาณ สองพัน พิกเซลนะครับ แล้วก็ ความกว้างความสูงนะครับนะ เอาประมาณ สองพัน นะครับ พิกเซล ตอนนี้ background นะครับเราจะทำเป็นสี ขาวเนาะนะครับนะ อ พอได้ตัวนี้เสร็จนะครับนะ นะครับเราก็จะทำการ create นะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้มาแล้วเนาะนะครับ ที่เจ้าตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรม Photopea นะ Photopea เนาะ Photopea เนี่ยนะครับนะก็คือพูดง่ายคือเป็นเหมือนคล้ายๆ Photoshop นะครับนะคล้ายๆ Photoshop แต่ว่ามันเป็น โปรแกรมที่ให้ใช้ฟรีนะครับนะให้ใช้ฟรีนะครับเราสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือนะครับอยู่ในนี้นะครับนะเครื่องมือต่างๆเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว layer นะครับนะมี background นะครับนะ ผมปลดกุญแจออกแล้วกันนะครับนะเพราะว่า ผมจะสร้างโดยใช้ตัวเครื่องมือนะครับนะ เราสามารถที่จะเทสีเข้าไปได้นะครับนะเทสีหมายถึงว่าเราต้องการ อย่างเช่นผมต้องการสีนะครับนะสีเขียวอย่างนี้นะครับนะผมก็ กดลงไปที่ Paint Bucket Tool นะครับนะก็เทสีเข้าไปนะครับนะมันก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับนะ หรือเราจะเล่นกับตัว gradient นะครับนะ gradient ก็คือการไล่เฉดสีนะครับนะ สมมติผมต้องการที่จะไล่เฉดสีนะครับนี่ก็คือกดเมาส์ลากปุ๊บนะครับ สีมันก็จะมีการไล่เฉดสีนะครับนะมีการไล่เฉดสีนะครับ เราสามารถที่จะสร้างได้นะครับนะโดยการ ให้เป็นการแบบ gradient นะครับ linear นะครับนะหรือแล้วแต่เรานะครับนะ เราสามารถเลือกได้นะครับนะ สมมติว่าผมเอาแบบ linear นะครับ linear คือการไล่เฉดสีนะนะครับนะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับนะ พูดง่ายก็คือเป็นสี อย่างเช่นเป็นสีแบบสายรุ้งเงี้ยนะครับนะ นี่เราก็สามารถ สร้างภาพที่เป็นแบบสายรุ้งได้นะครับ นี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับสร้างแบบง่ายๆคือกดค้างไว้ลากลงมานะครับ แต่เราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้นะครับ สมมติเรา เราอยากจะได้สีอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเฉดสีนะครับ ผมมีสีเหลืองด้วย นะครับนี่พอไล่เฉดสีเห็นไหมครับมันก็จะมีการ ไล่สีตามที่เรา ต้องการนะครับนะฮะ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็เซฟ นะครับ สมมติผมจะเซฟนะครับนะเราสามารถ Export ออกมาได้นะครับ Export เป็น JPEG นะครับเป็นไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ พี ดี เอฟ นะครับได้หมดเลยนะครับอ่ะผมเซฟเป็น JPEG นะครับ อ่าแล้วก็ Export เซฟออกมาเป็น JPEG นะครับ ผมตั้งชื่อว่า บี จี นะครับแล้วก็เซฟ ถ้าถามว่าตัวภาพไปลงที่ไหนนะครับนะมันก็ลงที่ดาวน์โหลดเนาะนะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่าเราก็สามารถส่งภาพนี้ขึ้นไปได้นะครับ นะครับ อ่าเราสามารถส่งภาพนี้ไปขายได้นะครับนะไปขายได้เนาะ โดยใช้ตัวโปรแกรมแบบ ง่ายๆนะครับนะแต่ตัวนี้มันจะเล็กไปนะครับ หกสิบ เค นะครับนะโปรแกรมตัว Shutterstock จะไม่รับนะครับถ้าเป็น หกสิบ เค ผม Export มาออกไปใหม่นะครับเป็น JPG แล้วก็ กำหนดนะครับ เป็นหนึ่งร้อยไปเลยนะครับนะ เลือกตรงนี้ครับ เลือกอ คุณภาพเนาะเป็นหนึ่งร้อยนะครับนะก็เซฟ ครับเพราะว่าเวลาเรา อัพเข้าไปนะครับเวลาเราเลือกเนาะนี่เรากลับไปที่ Shutterstock นะครับ shutterstock dot com นะครับแล้วก็ ไปอัพโหลดภาพนะครับ อันนี้คือภาพที่เรา ทำมาเนาะนะครับ แล้วถ้าภาพขนาดเล็กนะครับมันจะไม่สามารถที่จะอัพเข้าไปใน Shutterstock ได้นะครับนะ อ่าอันนี้คืออัพเข้ามาแล้วนะครับนะผมอัพเข้ามาแล้วเนาะนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ Shutterstock นะครับแล้วก็อัปโหลด นะครับเลือกอัปโหลดภาพนะครับนะ นี่อัพอัปโหลดภาพ นี่ก็เลือกนะครับอัพครั้งเดียวนะครับนะ อ่า ผมจะเอาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะ เอาสีนี้ด้วยเนาะนะครับ เป็นการเล่นกับเฉดสีนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วแต่นี่กดเข้าไปตรงตรงสีเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ อ่าเราก็ไปที่ไฟล์ export JPG นะครับ อ่าเราก็ตั้งชื่อ อ่าเราก็เซฟนะครับ ทีนี้เราก็เราก็มาที่โปรแกรมเนี่ยหน้าของ Shutterstock นะครับแล้วก็ select เลือกภาพนะครับ Connect นะครับ ที่ในการส่งนะครับนะส่งเนี่ยเวลาเราส่งแล้วเห็นไหมจะมีภาพขึ้นมาใช่ไหมครับอ่ามีภาพขึ้นมา เราก็เลือกภาพนะครับ ติ๊กที่ภาพที่เราจะส่งนะครับนะ อ่าจากนั้นเราก็ใส่นะครับ description ก็คือคำอธิบายภาพนะครับ ว่าภาพเป็นภาพอะไรนะครับนะ แล้วก็หมวดนะครับนี่เป็นแบบไหนนะแต่ว่าผมเลือกเป็น background นะครับเป็น background เนาะ แล้วก็ keyword นะครับ keyword ตรงนี้ก็คือเป็น keyword ที่ทางโปรแกรมเขาหาให้เรานะครับนะก็ กดเครื่องหมายบวกนะครับมันจะเข้ามาเนาะนะครับนะเข้ามาในในในกลุ่มของ keyword นะครับเป็น keyword ของภาพนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของตัว คำที่บางที keyword ที่ได้มามันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ เช่นคำว่า illustration นะครับ ภาพนี้ไม่ใช่ illustration นะครับนะก็ กดออกเนาะนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะแนะนำให้เราด้วยนะครับว่า ภาพที่คล้ายคลึงกันนะครับ ภาพที่คล้ายๆกันเนี่ย นะครับ มีภาพอะไรบ้างนะครับ อ่า เราก็สามารถติ๊กเลือกนะครับได้เนาะนะครับ ในการที่จะใส่เข้าไปนะครับนะอ่าแต่ว่าผมเอาแค่นี้นะครับนะ แล้วผมก็ใส่คำอธิบายนะครับ ว่าว่าภาพนี้คือภาพ background นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เขาให้ใส่นะครับ ตรง keyword นี้อย่างน้อย ตรง description นี้อย่างน้อย ห้าคำนะครับนะจากนั้นเราก็กด submit นะครับ พอเรากด submit นะครับนะภาพที่เราส่งนะครับ มันจะมาอยู่ตรง pending นะครับนะ pending เนาะ นะครับ ก็คือเป็นการ ให้เว็บตรวจนะครับ ตรวจภาพเรานะครับว่าจะตรวจภาพเรานะครับก็ประมาณ ห้า วันนะครับ นะครับห้าวันถ้า ห้า วันเสร็จนะครับนะ ถ้าตรวจผ่านนะครับนะภาพเราก็จะอยู่ที่คำว่า approve นะครับมีคำว่า approve นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็คือ reject นะครับ reject ออกไปเนาะนะครับนะ นะอันนี้ผมส่งมา สองภาพเนาะนะครับนะ อันนี้คือภาพที่ส่งมานะครับนะก็รอดูนะครับว่าอีก ห้า วันภาพนี้จะผ่านหรือไม่นะครับนะก็ ลองไปทำดูนะครับนะสวัสดีครับผม